อ่าเมื่อคืนได้แบต turn จากลูกค้ามาหนึ่งลูกนะครับ อ่า เช็คดูแล้วนะครับ ก็น่าจะแบตไฟหมดมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดค่า ซี ซี เอ ดูนะครับ ถ้าเห็นตาแมวขาวนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยไม่บวมนะครับ ลอง ลองเอามาพิจารณาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทิ้งนะครับ อ่าลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยววัดค่า ซี ซี เอ ให้ดูกันนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้า กดจืดทุกช่องในฟุกเลยนะครับ มีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะจากร่องรอยนะครับ ลูกค้าได้ทำการเปิดฝามาแล้วนะครับ มาแล้วเปิดมาเยอะด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่กดจืดเนี่ย เพราะว่าลูกค้าทำอะไรกับกดมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดฝานะครับ แล้วก็มาเช็คดูกัน โอเค ตอนนี้ก็เปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝาเปิดยากมากนะครับ ก็ หกฝานี้ทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าทำได้ เผื่อว่าทำได้ ก็เดี๋ยวเอาฝาใหม่มาใส่นะครับ เรามาดู เรามาดูกันนะครับว่า ค่ากดมัน เป็นยังไงนะครับ ทุกช่องนะครับ ช่องตาแมวนะครับ จมอยู่แล้วนะครับ มาดูช่องนี้ อย่างนี้เหมือนแบตไฟหมดมานะครับ เมื่อคืนไปเปลี่ยนให้ลูกค้าตอนสี่ทุ่มนะครับ ที่ แถวโค้งนาจำเทียนนะครับ โอเค ก็กดจมทุกช่องนะครับ กดจืดทุกช่องเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง ชาร์จกันดูนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก็จะลองทำด้วยเครื่องเคนโต้นะครับ ของท่านพงศักดิ์อีกเช่นเคยนะครับ ลองใช้ความถี่ เจ็ดจุดห้า แบบ standby นิ่งๆแล้วติดใจนะครับ ก็มาลองใช้กันต่อไปนะครับ ก็ผมจะปรับไว้ เจ็ดจุดห้า เค นะครับ ส่วนพันธุ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูกัน อ่ะ เปิด volume ก่อนนะครับ แบตหมดอย่างนี้นะครับ ผมจะซัดไปที่ สิบ เลยนะครับ ที่ สิบ เลยนะครับ เปิดแอมป์กระตุกนะครับ เปิดแอมป์กระตุก เลี้ยงกระแสไว้นะครับ จะเลี้ยงกระแสไปครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะเปิด dual pulse ไว้นะครับ อ่า เวลาเราเปิด dual pulse เนี่ยนะครับ เราเปิด dual pulse เนี่ย แอมป์มันจะร่วงลงนิดนึงนะครับ เรา อนุโลมลุ่มเอ่อเร่ง volume ขึ้นได้นะครับ อ่า ก็จะมีเสียงนะครับ นี่เสียงจิ๊ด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 นะครับ อ่า แบตอย่างนี้ไม่น่ามีอะไรครับ น่าจะเป็นแบตหมูหมูนะครับ แต่ เราจะมาลองความถี่ เจ็ดจุดห้า นะครับว่า ค่าน้ำกรดจะกลับมาเร็วขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็น้ำต่ำกว่าระดับนะครับ แต่ยังไม่เติมนะครับ พอถ้าแบตไฟหมดมาโวลต์ไม่ถึง สิบสอง เนี่ย อา อาการเริ่มแรกของมันเลยคือน้ำจะแห้งนะครับ ต่ำกว่าระดับนะครับ ถ้าเราชาร์จจนปฏิกิริยาน้ำมันมานะครับ โวลต์มันมานะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ถ้าขาดเราค่อยเติมนะครับ โอเคครับ อ่าหลังจากชาร์จมาได้สักประมาณ สองชั่วโมงฝ่านะครับ อ่า ก็มีปฏิกิริยาแล้วนะครับ ทุกช่องนะครับ มีปฏิกิริยาทุกช่องนะครับ ก็ใช้ความถี่อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เค นะครับ วิ่งไปที่ สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ กระตุกลงมานะครับ อยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ เลี้ยงกระแสไว้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ โอเค ต่อไปนี้ก็ น้ำนี่ก็ ยังต่ำอยู่ฝั่งระดับนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้มันได้ระดับนะครับ ทุกช่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เติมให้ได้มาตรฐานทุกช่องแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เติมให้ได้มาตรฐานทุกช่องแล้วก็ ยังใช้ แอมป์อยู่ที่ สิบ แอมป์อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลดแล้ว แบตลูกนี้ประมาณ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ก็ จะลดลงเหลือ เจ็ด แอมป์แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันขึ้นนานๆหน่อย เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปรับ ไอไอ แอมกระตุกนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะลงมันจะขึ้นกับลงเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราปรับนิดนึงเนี่ยอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นมากนะครับ แล้วก็ลงแป๊บเดียวนะครับ ลงแล้วขึ้นเลยนะครับ อ่าเราจะเอาแบบนี้นะครับ อ่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคเดี๋ยว อ่าอีกสักพักหนึ่งนะครับ จะลองมาวัดค่า ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ เอามาต่อกันนะครับ หลังจากที่ ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ด้วยกระแส เจ็ด แอมป์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่เริ่มมีอุณหภูมิร้อนนะครับ ก็เลยลดเหลือ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ ใช้แอมป์กระตุก แล้วก็เลี้ยงกระแสไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ค่าน้ำกรดก็มา หมดแล้วนะครับ มา มาครบทุกช่องนะ แต่เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้ กรดมันแก่หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ หยุดระบบพันทุกอย่างนะครับ เหลือ เจ็ดจุดห้า ไว้อย่างเดียวนะครับ ตั้งไว้ที่ สอง แอมป์พอนะครับ ข้ามคืนเลย ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว ครับ อันนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาวัดค่าให้ดู เบื้องต้นนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสอ่ะ อ่าตอนนี้ค่า ซี ซี เอ มา ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ จริงๆก็ขายได้แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้กรดมันแก่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะปิดระบบพันทุกอย่างเลยนะครับ เหลือ เจ็ดจุดห้า ไว้อย่างเดียวนะครับ จะตั้งไว้ที่ประมาณ อ่ายังไม่ได้เปิด อ่าแค่นี้พอนะครับ จะชาร์จไว้ที่ ประมาณ สอง แอมป์นะครับ ข้ามคืนเลยนะครับ เพื่อว่านวดค่ากดเฉยๆนะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวเช้ามาจบงานกัน โอเคครับ มาจบงานนะครับ หลังจากที่ เราเคี่ยวกรดนะครับ ใช้กระแสที่ประมาณ สอง แอมป์นะครับ ทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับ ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ผมตื่นลงมาก็ ปลดเครื่องชาร์จนะครับ เช็คค่าน้ำกรดก็ได้ทุกช่องนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งตอนนี้ สิบโมงเช้านะครับ ก็แบตก็เป็นปกติแล้วนะครับ ค่าน้ำกรดก็ได้เป็นปกติแล้ว นวดเข้มเลยนะครับ แบต เอ็ม เอฟ ไม่ต้องปรับกรดนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็เอาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ กดก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดค่า ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ ก่อนที่จะจบงาน ส่วนฝาพวกนี้เดี๋ยวทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาฝาเก่าๆมาใส่นะครับ ฝาลูกอื่นมาใส่ ได้ สิบสองจุดแปดสอง นะครับ อ่ะก็ได้ หกร้อย ซี ซี เอ นะครับ ก็จบงานได้สวยนะครับ อย่างนี้เขาเรียก อ่าแบตเตอรี่หมูนะครับ แต่เหมือนมันน็อกมานะครับ คือไฟหมดเลยนะครับ ไฟหมดเลยนะครับ เหลือประมาณสิบเอ็ดโวลต์น้ำกรดจืดแป๊กนะครับ ก็ วิธีการทำก็คือ อ่า ดันแอมเข้าไปนะครับ คุมความร้อนนะครับ อ่าก็ เสร็จงานไปด้วย ตู้เชื่อมโมนะครับ ก็ ใช้ฟังก์ชันไอ้ฟังก์ชัน เจ็ดจุดห้า เค นะครับ แล้วก็ แอมกระตุก dual pulse แล้วก็พันยกนะครับ ก็จบงานได้สวยไปอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็ เครื่องของ ค่ายท่านพงศักดิ์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมลองทำมาหลายลูกแล้วนะครับ ทำมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ได้เครื่องมาก็ทำมาตลอดก็ ฟังก์ชันแค่นี้นะครับ ฟังก็ผมถือว่ามันเป็นฟังก์ชันหลักๆที่ควรมีนะครับ ก็ ทำแบตได้ทุกประเภทนะครับ ขออย่างเดียวให้ สุขภาพภายในแบตมันดีนะครับ ฟังก์ชันหลักๆมีอะไรนะครับ อย่างสลับความถี่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่า มันมี เจ็ดจุดห้า เค standby นะครับ หนึ่ง เค ก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ส่วนมากจะใช้ เจ็ดจุดห้า เค นะครับ ก็คือ ถ้ามี เจ็ดจุดห้า เค แล้วก็ไม่ต้องมี หนึ่ง เค ก็ได้ แล้วก็สลับความถี่ก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ใช้แอมกระตุก ใช้เลี้ยงกระแส ใช้ dual pulse พอนะครับ แค่นี้ก็จบงานได้แล้วนะครับ ถ้าจะสั่งเครื่อง อ่าท่านพงศักดิ์ก็บอกเขา ว่าเอาแค่นี้พอนะครับ เจ็ดจุดห้า เค แอมกระตุก เลี้ยงกระแส แล้วก็ dual pulse นะครับ ราคาก็จะถูกลงหน่อยนะครับ เอาแค่นี้พอทำแบตได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ขอจบนะครับ ก็จบได้สวย หกร้อย ซี ซี เอ นะครับ เดี๋ยวคัดขั้วหน่อย ล้างให้สะอาด เปลี่ยนฝาก็จบงานได้ โอเค สวัสดีครับ